안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ROSÉ กับอีกหนึ่งสถิติที่แฟนๆ ดีใจกันมากๆเลยในอัลบั้ม ROSÉ ในตอนนี้นะครับอัลบั้มของ ROSÉ นั้นได้ทำสถิติใหม่ขึ้นแท่นเป็นอัลบั้มของศิลปินจากวงการ K-POP ที่สามารถติดชาร์ตในเยอรมันเป็นชาร์ตอัลบั้มยาวนานที่สุดกันเลยทีเดียว สูงสุดในตอนนี้นะครับ ROSÉ อยู่ในอันดับที่ 2 กันเลย มีความปังเกิดขึ้นกับอัลบั้ม ROSÉ ที่แฟนๆบอกว่านี่แหละอัลบั้มดีๆของ ROSÉ ที่คนเนี่ยชอบกันไปทั่วโลกเลย 15 สัปดาห์นะครับติดต่อกันที่ ROSÉ จาก ROSÉ นั้นอยู่ในชาร์ตนี้ได้อย่างยาวนาน และก็เป็นระยะเวลาที่นานมากๆเลย 15 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วตั้งแต่เปิดตัวอัลบั้มมาจนถึงในตอนนี้ นี่แหละคือสิ่งที่แฟนๆบอกว่า ROSÉ ควรได้รับอะไรแบบนี้ตั้งนานแล้ว เพราะว่าเพลงเธอทำมาดีมาก และยิ่งเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ยิ่งทำให้คนทั่วโลกได้เห็นว่า ROSÉ นั้นมีดียังไง สามารถทำอะไรได้บ้าง และสิ่งที่ ROSÉ ทำออกมาในอัลบั้ม ROSÉ นี้ทุกเพลง มันผ่านเรื่องราวต่างๆของ ROSÉ ออกมาแล้วก็เล่าออกมาได้เป็นอย่างดี ไม่แปลกใจเลยที่ทางฝั่งอินเตอร์จะชื่นชอบอัลบั้มนี้ของ ROSÉ กันมากๆ และทุกคนชอบกันหรือเปล่านะครับกับอัลบั้ม ROSÉ จาก ROSÉ คอมเมนต์มากันได้เลย แล้วก็ร่วมยินดีให้กับอีกหนึ่งสถิตินี้กันนะครับ 15 สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว ถือได้ว่ายาวนานมากๆเลย และ ROSÉ ก็เป็นอัลบั้มของศิลปินจาก K-POP ที่สามารถอยู่บนชาร์ตอัลบั้มเยอรมันได้ยาวนานที่สุด คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.